สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV NEWS ประจำวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ พบกับดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ เทศบาลเมืองหัวหินจับมือพันธมิตรขับเคลื่อนการท่องเที่ยวค่ะ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ห้องประชุมชั้น สาม สำนักงานเทศบาลเมืองหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายพลกิจพวงวลัยศิลป์ นายอำเภอหัวหิน นายอาชวันกงกนันท์ ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานประจวบคีรีขันธ์ ดอกเตอร์ปราโมทเพชรศาสตร์ นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีลงนาม เอ็ม โอ ยู บันทึกข้อตกลงโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวอำเภอหัวหิน ระหว่างเทศบาลเมืองหัวหิน สมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำ วัฒนธรรมอำเภอหัวหิน และชมรมเชฟชะอำหัวหิน มีนายนพพรวุฒิกุลนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน นางวาสนาศรีกาญจนานายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำ นางริสาอึ้งเฮงประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอหัวหิน นายบุญสืบแก้วศรีประธานที่ปรึกษาชมรมเชฟชะอำหัวหิน ร่วม เอ็ม โอ ยู พร้อมรับฟังความคิดเห็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียพันธมิตร ด้านการท่องเที่ยวในการเปลี่ยนแปลงฐานะเทศบาลเมืองหัวหิน เป็นเทศบาลนครหัวหิน ท่ามกลางหน่วยงานภาคเอกชนต่างๆ ร่วมแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก นายนพพรวุฒิกุลกล่าวว่า อำเภอหัวหินเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียง มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ทั้งด้านที่พัก สนามกอล์ฟ ร้านอาหารระดับมาตรฐาน การคมนาคมสะดวก ทำให้มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ นิยมเดินทางมาท่องเที่ยวที่หัวหินเป็นจำนวนมาก ศักยภาพทางด้านการท่องเที่ยวเติบโตและขยายตัวมากขึ้น อันเป็นผลให้เกิดภาพลักษณ์และชื่อเสียงที่ดีทำให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวมาสู่อำเภอหัวหินอย่างต่อเนื่อง ในวันนี้เป็นการบันทึกความร่วมมือร่วมกัน ในการจัดทำโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวในรูปแบบการจัดกิจกรรมต่างๆให้หลากหลาย เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนด้านการท่องเที่ยว เกิดการกระจายรายได้ไปยังทุกภาคส่วนของผู้ประกอบการ ถือว่าเป็นความสำเร็จในการขับเคลื่อนเมือง ซึ่งเป็นต้นแบบในการที่จะนำหัวหินนั้นไปสู่การเป็นเทศบาลนครในอนาคต
ครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณหน่วยงานที่ร่วมลงนาม เอ็ม โอ ยู แล้วก็หน่วยงานนะครับ ทั้งภาครัฐภาคเอกชนที่เข้าร่วมในการลงนามในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งนะครับของการบริหารจัดการเรื่องของการจัดกิจกรรมโครงการต่างๆของเมืองนะครับซึ่งในอดีตนั้นเราก็ดำเนินการร่วมกันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราไม่ได้ดำเนินการทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันในครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าให้ทุกคนได้เข้ามาร่วมในการที่จะ ร่วมกันจัดงานนะครับซึ่งเป็นงานของพวกเราทุกคน พวกเรานั้นหมายถึงว่าทั้งคนที่ร่วมลงนาม เอ็ม โอ ยู แล้วก็ทุกคนที่ร่วมในห้องประชุมด้วย จะได้ร่วมรับรู้นะครับร่วมรับผิดชอบ แล้วก็ร่วมรับผลประโยชน์ด้วยกัน ถือว่าเป็นความสำเร็จในการขับเคลื่อนเมือง ซึ่งเป็นต้นแบบในการที่จะนำเมืองหัวหินนั้นไปสู่การเป็นเทศบาลนครในอนาคตด้วยครับ
นายอาชวัน กงกนันท์กล่าวว่า เห็นด้วยในการยกฐานะเทศบาลเมืองหัวหิน เป็นเทศบาลนครหัวหิน เนื่องจากมีศักยภาพความพร้อมและเข้าเงื่อนไขหลักเกณฑ์ ในด้านการเปลี่ยนแปลงยกฐานะเป็นเทศบาลนคร เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของประชาชน และประโยชน์สูงสุดแก่ชาวหัวหิน รวมถึงสร้างความเข้มแข็งให้กับภาคประชาชน ที่สำคัญคือสามารถตอบโจทย์ในการเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน เนื่องจากเทศบาลนครมีขอบเขตอำนาจหน้าที่กว้างขวาง ครอบคลุมถึงการแก้ไขปัญหา และการพัฒนาการท่องเที่ยวในพื้นที่ ตามนโยบายของรัฐบาล จังหวัด และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย อันนำไปสู่การสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ การกระจายรายได้ไปสู่ภาคประชาชนอย่างทั่วถึง โดยเฉพาะบทบาทขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในปัจจุบัน และในอนาคต ที่จะต้องให้ความสำคัญกับการดูแลความปลอดภัย อำนวยความสะดวกกับนักท่องเที่ยว ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยว ในการมุ่งไปสู่การเป็นนครแห่งความสุขและความยั่งยืน
สาธารณสุขของเทศบาลต่างๆ
เชิญชวนใส่เสื้อเหลือง Yellow for Dad at หัวหินค่ะ วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สื่อข่าวรายงานว่า การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจับมือเทศบาลเมืองหัวหิน ร่วมสร้างประวัติการ Yellow for Dad at หัวหิน สิบสาม ตุลาเหลืองทั้งเมือง รณรงค์เชิญชวนทั้งภาครัฐ ผู้ประกอบการภาคธุรกิจเอกชน และประชาชนชาวหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทุกคน สวมเสื้อเหลืองเพื่อร่วมรำลึกและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ แห่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระมหากษัตริย์ผู้ทรงมีคุณูปการอันยิ่งใหญ่แก่แผ่นดิน และเนื่องในโอกาสกำหนดชื่อวันนวมินทรมหาราช ครั้งแรกของประเทศไทย อันหมายถึงวันที่ระลึกถึงพระมหาราชรัชกาลที่ เก้า ผู้ยิ่งใหญ่ นายอาชวัน กงกนันท์ ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานประจวบคีรีขันธ์กล่าวว่า เนื่องจากวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันนวมินทรมหาราช เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานประจวบคีรีขันธ์ ขอเชิญหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน รวมถึงผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยว ร่วมกิจกรรมและสวมใส่เสื้อเหลืองเนื่องในวันนวมินทรมหาราช สิบสาม ตุลาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก และขอเชิญชวนติด แฮชแท็ก Yellow for Dad แฮชแท็ก หัวหิน แฮชแท็ก สิบสาม ตุลาเที่ยวบ้านพ่อ สร้างกระแสให้ทั่วไทยและทั่วโลกได้รับรู้ว่าเดือนตุลาคม เป็นเดือนที่ต้องมาเที่ยวหัวหินบ้านของพ่อ มาช่วยการส่งต่อประสบการณ์ทรงคุณค่านี้เพื่อบ้านของเราด้วยกัน
ครับครับวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันนวมินทรมหาราช เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ในพระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานประจวบคีรีขันธ์ขอเชิญหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน รวมถึงผู้ประกอบการท่องเที่ยว ร่วมกิจกรรมและสวมใส่เสื้อเหลือง เนื่องในโอกาสวัน นวมินทรมหาราช สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
และทั้งหมดนี้นะคะคือสถานการณ์ข่าวประจำวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่องสีเจียนตึงเคเบิลทีวี หรือทางโซเชียลต่างๆได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV New Cable ที วี หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร ศูนย์ หก สอง เก้า หก ห้า สอง สี่ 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 และสามารถรับฟังข่าวได้ที่สถานีวิทยุหัวหินซิตี้เรดิโอ คลื่นความถี่ แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ สำหรับวันนี้ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ